สวัสดีครับเที่ยง 10 นาทีของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ครับวันนี้ผมเอาพระ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่บล็อกที่ 3เขาเรียกกันว่าพิมพ์หลวงสิทธิการ หลายกูรูหลายท่านว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เป็นพระยุคต้นครับเพื่อนๆ เป็นพระยุคต้นครับอันนี้ผมเอา เพิ่งได้มาเมื่อวานประมูลมา 1,900 ก็ ปิดในห่อเลยไม่ได้เปิดแทบไม่ได้เปิดดูกันเลยแต่ปรากฏว่าได้พระเนื้อหานี้สมเด็จองค์นี้มาองค์หนึ่งครับอันนี้มาฝากเพื่อนๆกันผมจะรีวิวประมาณ40คลิปนะเพื่อนๆก็คลิปนี้ผมยังไม่ได้แกะออกจากกรอบเพื่อรีวิวแต่ว่า ซูมให้ดูก่อน อันนี้อาจารย์หลายท่านที่อยู่ใน Facebook เนี่ย ให้กำลังใจครับให้การยอมรับว่าเป็นพระแท้และก็ทันยุคเป็นยุคต้นด้วยแล้วก็เป็น คาบที่เราเห็นนี้เป็นลัก เก่าลักโบราณแล้วก็ บางท่านเรียกว่าคาบพุทธคุณวิเศษ ภาพวิเศษครับอันนี้ผมกรอบนี้จะไม่มีด้านหลังนะเพื่อนๆก็จะไม่มีโอกาสได้ดูด้านหลังกันอันนี้ผมก็เอามาจะเอาลงไปใน YouTube ครับผมว่ามันงดงามครับเพื่อนๆภาพนี้ งดงามมาก ดูสบายตามากสบายตางดงาม ก็ทุกคลิปผมจะทำ5นาที3นาทีครับเพื่อ ไม่ให้คลิปเนี่ยยาวจนเกินไปแล้วก็เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อส่วนหนึ่งก็3นาที5นาทีแต่ทำหลายๆคลิปเอากันละกัน เรื่องพิมพ์เนี่ยผมมองว่าถูกต้องครับพระนี้ มือจับประสานไม่ได้อยู่ระหว่างกลางของอกนี่ถูกต้องตำหนิพิมพ์ใช่ครับ ด้านซ้าย1 2 3เนี่ยถูกหมด แล้วก็ความโค้งเกต ตัดติดบน ข้างหลังมี เขาเรียกอะไรเอ่ย ชัดเจนผมก็พูดไม่ถูก ก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปประมาณนี้ครับปลายคลิปแล้วสวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ